ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังซึ่งกำลังรับฟังการบรรยายธรรมจากศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธสถานอุทยานธรรมรุกขชาติบ้านนาคำหลวงตำบลนาข่าอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีอยู่ในขณะนี้บรรยายโดยอาตมาภาพพระครูอุดรปัญญาคุณผู้อำนวยการศูนย์แห่งนี้วันนี้จะขอยกเอามงคลอีกข้อหนึ่งในมงคล38ประการมาบรรยาย ข้อว่าการทำพระนิพพานให้แจ้งพระนิพพานนั้นมีอยู่สองอย่างคือสอุปาทิเศษนิพพานอนุปาทิเศษนิพพานขบวนการการบรรลุพระอรหันต์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั้น มีดังนี้เข้าฌานสมาบัติ8ต่อจากนั้นก็บรรลุถึงฌานที่3หรือวิชา3ก็เรียก บุพเพนิวาสานุสติญาณ วิชา3นั้นก็ได้แก่ บุพเพนิวาสานุสติญาณ รู้จักระลึกชาติ ในหนหลังได้ วิชาที่สองก็คือจุตูปปาตญาณรู้จักกำหนดจุติและเกิดของสัตว์ทั้งหลาย ได้ วิชาที่สามก็อาสวัคยญาณรู้จักทำอาสวะให้สิ้นไป เมื่อเข้าฌาน เมื่อบรรลุถึงฌานหรือวิชาทั้งสามนี้แล้ว ทบทวนไปทบทวนมาก็จะ บรรลุเห็นอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ก็ได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคดังที่ได้บรรยายในมงคลข้อที่ผ่านมา ทุกข์เกิดจาก ความไม่สบายกายไม่สบายใจนี่ก็เป็นทุกข์ สมุทัยนี่เหตุให้เกิดทุกข์นิโรธความดับทุกข์มรรคข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ส่วนสาวกของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วย่อมได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลคือ พระอรหันตผล ที่แตกต่างกัน พระอรหันต์นั้นมีความแตกต่างกัน มีอยู่ ลักษณะพระอรหันต์มีอยู่สี่ อย่างด้วยกันบางท่าน ได้สุขวิปัสสโกคือผู้เจริญวิปัสสนาล้วนๆก็บรรลุ อริยสัจสี่หรือบรรลุธรรมได้ บางท่านได้วิชาสามอย่างบุพเพนิวาสานุญาณจุตูปปาตญาณอาสวัคยญาณ บางท่านได้อภิญญาหก บางท่านได้บรรลุปฏิสัมภิทาสี่ ลักษณะของคุณวิเศษของพระอรหันต์นี่มีความแตกต่างกัน สี่อย่างด้วยกันดังที่กล่าวมานี้การทำพระนิพพานให้แจ้งนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นมงคลอันสูงสุด สุดที่สุดของ การ ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาก็คือให้บรรลุธรรม ขั้นสูงสุดคือเป็นพระอรหันต์นั่นเอง การบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้คือบรรลุเห็นอริยสัจสี่ที่เรารู้ทุกวันนี้เรารู้จำเท่านั้นเอง จำด้วยสัญญารู้ว่าทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรครู้ด้วยความจำแต่การบรรลุธรรมจริงๆคือรู้ด้วยการเห็น รู้ด้วยการเห็นเห็นทุกข์เห็นจริงๆเห็นเหตุให้เกิดทุกข์ก็เห็นจริงๆเห็นด้วยใจ เห็นแล้วก็ น้อมเอาสิ่งที่เห็นมาเป็นความเป็นจริงในจิตใจ แล้วก็จะเกิดความเบื่อหน่าย เกิดความเบื่อหน่ายเกิดสำลอกสิ่ง กิเลสทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ในจิตใจออกไปให้หมดแล้วก็บริสุทธิ์กายวาจาใจ หมดกิเลสถอนรากถอนโคน ก็เรียกว่าเป็นพระอรหันต์ เมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วก็ มีแต่ความว่างเปล่าไม่มีบาปไม่มีบุญไม่เอาอะไรทั้งสิ้นบรรลุพระนิพพาน พระนิพพานนี่คือความว่างเปล่าไม่มีทั้งบุญไม่มีทั้งบาปมีแต่สุขนิรันดรล้วนๆอย่างเดียวไม่เวียนว่ายตายเกิดเป็นวิวัตตะแล้วไม่เวียนว่ายตายเกิดนี่คือการทำพระนิพพานให้แจ้งก็เป็นมงคลอันสูงสุดอีกข้อหนึ่งในมงคล38ประการการบรรยายธรรม วันนี้ขอยุติด้วยเวลาขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังและขอให้ท่านผู้ฟังจงเป็นผู้เจริญในธรรมเป็นนิจโดยทั่วกันขอเจริญพร
พี่น้องเอ้ยขอผลบุญกุศลร่วมสร้างพระนอนโลกดอนเทือนี้ขอให้มีความสุขความเจริญเงินไหลน่องทองไหลมาเต็มบ้านการงานรุ่งเรืองก้าวหน้าการค้าขายรุ่งเรืองก้าวไกลปลอดภัยในทุกเส้นทางทั้งครอบครัวอยู่ดีมี แห่งตลอดปีตลอดไปได้ เด้อพี่น้องเอ๋ย